สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็นุชก็ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วนะคะ คือช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แล้วก็เริ่มขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจทำคลิปไม่ใช่หรอ ก็วันนี้นะคะจะมาเปิด พัสดุกันนะคะ ที่นุชทำการสั่งซื้อมานั่นเองนะคะ ว่าจะมีสินค้าอะไรบ้างนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า เมื่อวานอ่ะนุชอ่ะฉีกไป1ถุงนะคะ เพราะว่าได้มาก็คืออยากฉีกเลยอยากดูเลยก็คืออันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นใยบวบนะคะ นี่ ใยบวบ เอาไว้ทำอะไร คือจะบอกว่านุชอ่ะเคยซื้อแถวบ้านนะคะ ขนาดเนี้ยขายอยู่ที่ประมาณ 30-35 บาท หรือแพงสุดเนี่ยเคยเจอคือ 60 บาท เธอคือแบบแพงมาก แต่อันเนี้ยนุชได้มาในราคา 12 หรือ 13 บาทประมาณเนี้ยนุชจำไม่ได้นะคะ นุชก็เลยสั่งมา 3 อันนะคะ เขาก็จะมีไซส์บอกอยู่นะคะว่า จะได้ไซส์คือมันจะเป็นคละนะคะ จะได้ไซส์ประมาณกี่เซนถึงกี่เซนประมาณนี้นะคะ ก็ นี่นะคะสั่งมา 3 อัน บางคนก็คงจะงงว่า เอ๊ะ สั่งมาทำอะไร นุชสั่งมาทำอะไร สั่งมาใช้อะไรนะคะ ก็ สั่งมาใช้คู่กับตัวไหนใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะคะ ใยบวบตัวเนี้ยนุชสั่งมาใช้กับสบู่นะคะ สบู่ยี่ห้อนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ครีมอาบน้ำของเขานะคะ ครีมอาบน้ำเนี่ยนุชจะใช้อยู่ในบ้านนะคะ ก็คือใช้ทุกวัน ตัวนี้นุชจะใช้ทุกวัน แต่จะใช้คู่กันอ่ะแค่อาทิตย์หนึ่งอ่ะแค่2ครั้งเท่านั้น เพราะใยบวบเนี่ยมันมีความสากนะคะ คือที่นุชใช้ใยบวบเนี่ยมันตอนนี้มันมีทั้งถุงมือที่เป็นขัดขี้ไคลใช่ไหมคะ แล้วก็ ตัวไอ้ที่เป็นฟองน้ำขัดผิวอะไรเงี้ยนุชว่านุชไม่โอเคนุชไม่ค่อยชอบนะคะ นุชชอบใช้ใยบวบมากกว่านะคะ นุชก็จะเอาใยบวบตัด ในขนาดที่พอดีมือนะคะ แล้วก็จุ่มน้ำก่อน ให้มันเปียกน้ำมีความนิ่มก่อนนะคะ แล้วนุชก็ จะบีบครีมอาบน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ รู้กันอยู่เนาะว่าของยี่ห้ออะไรนะคะ นุชก็จะกดประมาณ1ปั๊มทีละ1ปั๊มนะคะ แล้วก็เริ่มขัดนะคะ แต่ขัดเบาๆนะคะ อย่าขัดแรง เพราะว่าเดี๋ยวเซลล์ผิวที่ตายอ่ะมันจะหลุดแล้วผิวเราจะบาง แล้วคราวนี้เราก็จะรู้สึกแสบขันได้นะคะ แต่แนะนำว่าหลังอาบน้ำทุกครั้งหลังจากที่เราใช้ครีมอาบน้ำตัวนี้กับใยบวบนะคะ หรือหลังอาบน้ำทุกครั้งไม่ว่าจะใช้ แค่สบู่ถูตัวก็ตาม หรือครีมอาบน้ำยี่ห้อใดก็ตาม ควรทาครีมบำรุงผิวทุกครั้งหลังอาบน้ำเสร็จใหม่ๆนะคะ ผิวมันยังมีความชุ่มชื้นยังมีความนิ่มอยู่นะคะ ยังมีความอิ่มน้ำอยู่ทาโลชั่นไปเลยนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้เป็นโลชั่นที่มีส่วนผสมสำหรับมีหน้าที่สำหรับกันแดดนะคะ เธอจะเล่นทุกอย่างไม่ได้นะลูก อันนี้ไม่ใช่ของเล่น คือเขาจะติดของเล่นนะคะ เขาจะคิดว่าเขาเล่นได้ นั่นไงเริ่มที่จะแงบนะคะ นั่นแหละประมาณนี้นะคะ นุชก็เลยชอบใช้ใยบวบ นุชก็เลยสั่งมา นุชรู้สึกว่าสั่งมามันราคาถูกกว่าที่เราจะ <laughs> ซื้อแถวบ้านนะคะ ก็เลย สั่งมานะคะ อันนี้คือพัสดุชิ้นแรกที่นุชแกะมานะคะ ก็คือใยบวบนะคะ แล้วถ้าใครที่อยากจะใช้คู่กันก็สามารถใช้คู่กันได้นะคะ ส่วนสบู่นะคะ ลืมบอกไปสบู่นะคะนุชจะใช้แค่ อาทิตย์ละ2วันเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้ใช้ทุกครั้งนะคะ แล้วก็จะใช้ในปริมาณที่ ไม่เปลืองด้วยนะคะ เพราะว่าฟองค่อนข้างเยอะนะคะนุชก็จะ มาเอาสบู่เนี่ยถูที่มือก่อนนะคะ ให้มันเกิดฟองหนาๆฟองเยอะๆนะคะ แล้วเราก็ล้างแขนให้แบบมีน้ำชุ่มก่อนใช่ไหมให้มันเปียก คราวนี้เราก็สบู่ถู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 ให้มันเกิดฟองแล้วเราก็พอกเลยค่ะ พอกไปที่ผิวนะคะนุชจะทิ้งไว้ประมาณ เขาบอกว่าไม่เกินกี่นาทีไหม5 ถึง 10 นาที นุชจะทิ้งไว้ประมาณเกินคำสั่งนะคะ ประมาณ 15 นาที 20 นาที ที่จริงอะไม่ดีนะ ไม่ควรนะ ไม่ควรทำตามนุชนะคะ ทิ้งไว้แค่5 นาทีถึง 10 นาทีก็พอ ช่วงแรกๆอะที่ ผิวยังแข็งแรงอยู่ที่เราไม่เคยผ่านการใช้สบู่ตัวนี้นะคะ นุชก็จะทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที หลังจากนั้นผ่านมาประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ นุชก็จะทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีแค่นั้นนะคะ เราก็ล้างน้ำเปล่าออกให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าซับนะคะ อย่าใช้ผ้าถูอย่าไปรุนแรงกับผิวนะคะ เพราะว่าผิวมันบอบบางนะคะ เราก็จะใช้ผ้าซับซับเสร็จนะคะ สักแป๊บหนึ่งเราก็ทาครีมกันแดดครีมบำรุงให้กับผิวนะคะ เดี๋ยวมันจะคัน อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นตุ่มนิดนึงนะคะ คัน นั่นแหละ มันเกิดการระคายเคืองนั่นเองนะคะ ถ้าเราบำรุงไม่ดีบำรุงไม่ถึงนะคะ โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ พัสดุชิ้นแรกนะคะ